ต่อไปจะให้คนไข้นะคะทดสอบออกเสียงนะคะ เพื่อดูความสัมพันธ์ระหว่างปลายฟันหน้าบนกับฟันหน้าล่างแล้วก็ริมฝีปากล่างนะคะ ก็คือจะเป็นเสียงสอเสือกับเสียงฟอฟันนะคะ เสียงสอเสือก็จะดูความสัมพันธ์ระหว่างปลายฟันหน้าบนกับปลายฟันหน้าล่าง ให้คนไข้ออกเสียงชัดเจนนะคะ ถ้าเกิดมีช่องว่างมากไปหรือน้อยไป การออกเสียงของคนไข้ก็จะไม่ชัดเจน รวมถึงเสียงฟอฟันด้วย ก็คือดูปลายฟันหน้ากับริมฝีปากล่างนะคะ ก็เหมือนกับสอเสือค่ะ ถ้าเกิดมากไปหรือน้อยไป การออกเสียงของคนไข้ก็ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวคนไข้ออกเสียงตามคุณหมอนะคะ พูดเลยนะคะ 444,000
444,000.
ออกเสียงสอเสือได้ชัดเจนนะคะ ต่อไปนะคะ ไฟฟ้า ฟักแฟง
ไฟฟ้า ฟักแฟง
ค่ะ ออกเสียงทั้งสอเสือและก็ฟอฟันได้ชัดเจนนะคะ สรุปว่าความสัมพันธ์บริเวณปลายฟันหน้าบนของคนไข้กับปลายฟันหน้าล่างแล้วก็ริมฝีปากล่างอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ